I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ว้าวุ่นกันไปเลยทีเดียวนะสำหรับวันนี้นะครับที่ว่าเกมเนี่ยมันอัปเดตนะ อัปเดตเซิร์ฟเวอร์แล้วเราก็ไปเล่น เราก็ไปเข้าเกมในตอนช่วงสามโมงเย็นใช่ไหม ซึ่งนั่นน่ะเขากำลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วในเพจมันดันขึ้นคำว่าอะไรนะ ประมาณว่าจะมีระยะเวลาในการอัปเดตประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งสัปดาห์ คือมันขึ้นคำว่า week ครับ เราก็เลยว้าวุ่นไปเลยว่าอ้าวแล้วเราจะเล่นเกมอะไรในสัปดาห์นี้วะ สุดท้ายตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง ก็ทางเพจเขาก็ได้โพสต์ประมาณว่า อัปเดตเสร็จแล้วนะผู้รอดชีวิตทั้งหลาย สามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เลยเอ้าเล่นได้เหรอ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาถึงบ้านเราก็เล่นเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เลยอัดตอนประมาณถึงบ้านตอนตอนสองทุ่มพอดีก็เลยได้อัดคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าจะไปเล่นด่านไหนแหละ แต่ก็พอดีเปิดเกมเข้ามา ผมก็เลยกะว่า งั้นเดี๋ยวเราจะอ่าเพื่อที่ให้เกมมันดำเนินไปนิดนึงเราก็จะเอาของนะครับไปเติมที่ถิ่นฐาน แล้วเราก็จะไปที่เรืออับปางนะ เพราะว่าอีเวนต์เรืออับปางมันยังอยู่นะครับ จากนั้นเราก็จะแวะไปที่ตกปลาสักหน่อยนึงนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้ตกปลาเนี่ยมันจะโผล่ที่ไหนนะครับ หลังจากตกปลาเสร็จเราจะไปที่ป่าหิมะครับ เพราะว่ามีน้องขอมาประมาณว่าพี่หลังจากอัปเดตเกมแล้วเนี่ย เหมือนเขาจะแก้บั๊กไอ้ที่อ่าอะไรนะ ชุดกันหนาวอะคือปกติชุดกันหนาวเวลาเราใส่แค่เสื้อตัวเดียวอะมันก็จะไม่หนาวแล้วไง แต่เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย หลังจากที่อัปเดต patch นี้มาเนี่ยนะ อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย แม้ว่าเราจะใส่แค่เสื้อกันหนาวตัวเดียวอะมันก็ทำให้เราหนาวได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ชุดกันหนาวให้ครบทุกชุดนะครับ ครบทั้งชุดอะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ผมจะลองเอารองเท้าที่เป็นรองเท้าธรรมดาไปนะ ดูซิว่ามันจะหนาวไหมนะครับ ถ้ามันหนาวเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะต้องใส่ชุดกันหนาวทั้งชุดหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้ที่ผมไปมาประจำเนี่ย ผมจะใส่เสื้อกันหนาวหนึ่งตัวแล้วก็อ่ารองเท้าอ่ากางเกงหนึ่งตัวนะครับพร้อมรองเท้า แต่หมวกอะส่วนใหญ่จะเป็นหมวกอย่างอื่นไง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับ ก็คลิปนี้เสียงผมอาจจะเซ็กซี่นิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่าฟังแล้วเซ็กซี่หรือเปล่า แต่ว่าเสียงผมจะแหบแบบ แบบใครอะ เสียงมันจะแหบนิดนึงอะทุกคน คือพยายามรักษาเสียงแล้ววันนี้คือไม่ได้ใช้เสียงเยอะแล้วนะครับ แต่ว่า เสียงมันก็ มีความแหบแห้งนิดนึงนะครับ ตามสภาพ สุขภาพของตัวเองนะ แต่ว่า ดีขึ้นเยอะนะ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวครับของเตรียมไว้ก่อนของก็ ถ้าจะไปป่าหิมะ ผมไม่แนะนำให้ใช้อาวุธระยะใกล้เท่าไหร่ไง เพราะว่าเวลาเรา ฟันที่ซอมบี้แล้วซอมบี้บางตัวมันฮิวเลือดตัวเองได้นะครับ การแต่งปืนของผมก็จะเป็นเซตนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องดูยังไง กดค้าง นี่นี่ ลองแคปไปดูกันได้นะครับ ที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นเซตนี้นะ แล้วก็เลื่อยผมใช้เซตนี้นะครับ อ่า ส่วนดาบก็จะใช้ประมาณนี้นะ ลองเอาไปปรับแต่งกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆ ผม ถ้าผมได้พิมพ์เขียวครบ นะครับ แล้วก็แต่งปืนครบ เดี๋ยวผมจะมาสอนแต่งปืนละกันนะ สอนในที่นี้ก็คือแต่งตามสไตล์ผมนะครับ จริงๆการแต่งปืนพวกนี้มันไม่มีอะไรตายตัวหรอกนะครับ มันอยู่ที่ความชอบแล้วก็การแต่งปืนของแต่ละคนมากกว่านะ คลิปที่แล้วเราไปที่ สน.นะ ตำรวจสถานีตำรวจแบ็คพอร์ตมานะครับ ก็ได้พิมพ์เขียวมาประมาณนี้นะ นี่แค่ ยี่สิบ เวฟนะครับ เฮ้ยแต่ว่าผมเห็นหลายคนเลยนะ ไม่ใช่แค่คนสองคนนะครับ เขาบอกว่า อ่า ตั้งแต่ ลง เก้าสิบเก้า เวฟมา มีครั้งนี้แหละ คือน่าจะเพิ่งอีเวนต์นี้แหละที่รู้สึกว่ามัน drop การ์ดตำรวจน้อยลง ผมไม่แน่ใจว่าการ์ดไหนที่เขา drop น้อยลงนะครับ คือผมไม่ได้ลงบ่อยแล้วก็ อ่า รอบนี้ผมลงแค่ยี่สิบไง อาจจะ drop น้อยลงจริงก็ได้นะ ต้องรอหลายๆคนมา confirm นะ อ่ะ confirm นะครับ แต่ว่าผมเห็น อ่า พี่ๆเพื่อนๆนะครับ น้องๆ แล้วก็ที่ เล่นเกมนี้อยู่นะ ในช่องผมเนี่ย มาบอกประมาณ สองถึงสาม คนแล้วนะ อาจจะจริงก็ได้นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาส ถ้าผมได้ปั่นสล็อตเมื่อไหร่แล้วผมได้ปืนยิงลูกระเบิดสักห้ากระบอกเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปทำให้ดูอีกทีละกันนะ เดี๋ยวลองไปเทียบกับคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้นะครับ ดูซิว่า มัน drop น้อยลงไหมนะ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่ง quest ที่ผมน่าจะต้องได้ทำนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก แล้วก็ อ่า คลิปที่แล้วนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับว่า อ่า ผมสร้างห้องไหนก่อนนะ โต๊ะ อ่า ให้จัดเรียงโต๊ะที่จะต้อง craft หน่อยนะครับ จะรับของฟรีกันนะ ทุกคนอย่าลืมมารับของฟรีที่ตรงนี้นะ อ่า อืมนึกว่าให้คุยแล้วนึกว่าจะปลดล็อกอะไรให้ก็ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้อัปเดตเซิร์ฟอ่าอัปเดตเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเขาปรับปรุงอะไรบ้างแต่เขาเขียนไปว่าอ่าเขาเขียนไว้ว่า แก้ไขบั๊กนะครับ ซึ่งบั๊กที่ตอนนี้หลายๆคนน่าจะเจอหรือเปล่า เห็นมีคนหลายคนถามมานะ ทั้งทาง อ่าคอมเมนต์แล้วก็ทางไลน์รวมทั้งทาง TikTok นะครับเขาบอกประมาณว่า พี่หลังจากที่ผมเล่นมานี่นะ ผมไปป่าหิมะแล้วรู้สึกว่ามันหนาวไวขึ้นหรือ ปกติผมใส่แค่เสื้อไปทำไมรอบนี้ผมใส่ทั้งชุดอ่าผมใส่เสื้อไปเหมือนครั้งที่แล้วที่ผมไปอ่ะ แต่ผมหนาวนะ ทั้งที่ปกติไม่หนาวอ่ะเดี๋ยวเราลองดูครับ อ่าเมื่อกี้ผมลืมบอก ผมสร้าง อ่า โต๊ะหลอมเหล็กก่อนนะ หลังจากนั้นก็มาสร้างโต๊ะ เลื่อยไม้นะครับ แล้วก็ไปโต๊ะประกอบเมื่อกี้นะ ที่มันเป็นโครงไม้อะโครงเบาอะครับ แล้วก็มาทำห้องเคเบิลอีกทีหนึ่งนะ โต๊ะเคเบิลนะก็เรียงประมาณนี้นะครับ ลองไล่ดูได้นะ พอดีผมลืมพูด <laughs> แล้วก็อันนี้เมนูอาหารนะครับ ก็ผมทำได้ประมาณนี้แล้วนะ เออ ผมว่าผมตกปลาสเตอร์เจียนได้แต่ว่าผมเอาไปเก็บไว้ตู้ไหนไม่รู้อะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะไปตกปลาเพิ่มสักหน่อย พอป่วยแล้วนี่คือแบบ ปรับเสียงเป็นเสียงหนึ่งเสียงสองไม่ได้เลยทุกคนมันเหินไม่ได้เลยอะมันจะเป็นมา monotone อย่างเดียวเลย เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับน่าจะต้องใช้เวลาในการ บรรเทาอาการตัวเองประมาณ สามถึงสี่ วันนะนะ น่าจะกลับมาเป็นปกติได้นะครับ ช่วงนี้ถามว่าใช้เสียงเยอะไหมไม่ได้ใช้เสียงเยอะนะ แต่ว่าแค่ไปตากฝนมาวันที่ผมไปตัดผมนั่นแหละ หลังจากนั้นมาก็ ออดๆแอดๆเลยครับ <laughs> ด้วยความที่เราสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะ แต่เอ่อผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ ทุกคนก็ ถือซะว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วกันนะครับ เฮ้ย ไม่มีจริงๆเหรอ หรือผมไปเก็บตู้ไหนวะ เดี๋ยวช่างมันครับไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังได้ ตอนนี้เราก็จะไปที่เรืออับปางกันก่อนนะครับ รถก็เอาสีนี้แล้วกันนะ แต่งตัวให้สีฉูดฉาดไว้ก่อนครับ หมอดูบอกว่าให้ผม อ่า แต่งตัวสีฉูดฉาดเข้าไว้นะ จะเรียกดวงผมกลับมา อ่ะ โอเค ลองดู ดูหมอดู หมอดู TikTok เขาบอกว่าคนเกิดวันนี้เดือนนี้อะไรประมาณนี้นะ ลองแต่งชุดประมาณนี้ดู อ่ะ ลองดูครับ ดูซิว่ามันจะช่วยไหม ถ้าสมมติ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกับการสุ่มนี้ก็ได้ครับ กะลาสีเนี่ย ดูซิว่าจะได้ของดีไหม ขอแค่ของหายากก็พอนะ จัดการซอมบี้ก่อน ลืมหยิบเอาอาวุธธรรมดามา เลยต้องใช้ดาบเลย ต้องไปนั่ง ว่างๆต้องไปนั่งฟาร์มเกมนี้นะครับ รู้สึกว่าของมันจะเริ่มร่อยหรอแล้ว ของหลายๆอย่างนะตอนนี้ การไปเลยนี่แน่หมดยังเหลือตัวหนึ่งนะครับ ซอมบี้ตรงนี้มีสิบสามตัวนะ เว้นเรืออับปางนะครับ ส่วนเรื่องกระเป๋าดำสำหรับมือใหม่นี่ผมตอบไปแล้วนะในคอมเมนต์นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวจะลอง มันต้องมีสักคลิปแหละที่ผมรวบรวมทุกอย่างมาให้ แบบว่าใครอยากจะหาอะไรประมาณนี้นะ แต่ขอเวลาทำ info แป๊บหนึ่งนะครับ พักหนึ่งเลยแหละ ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง แต่ได้เห็นแน่นอนนะ ก็จะพยายามเล่นให้มัน เกมมันถึงไปถึงไหนผมก็จะพยายามไปให้ถึงตรงนั้นแหละ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ จะพยายามค้นทุกซอกทุกมุมมาให้แล้วกันนะ รวมทั้งอดีตด้วยนะ ตอนนี้กำลังศึกษาเรื่อง Sector เซเว่น อยู่นะครับ เพิ่งทราบว่าจริงๆแล้ว Sector เซเว่น กับ พอ Sector เซเว่น ผ่านไปมันก็เลยมี clan มาให้นะ ผมเพิ่งอ่านไปถึงจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพยายามรวบรวบรวมข้อมูลมาแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมสนใจเรื่อง Sector เซเว่น มากเลยอะ เพราะว่าครั้งหนึ่ง Sector เซเว่น เคยทำให้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ในโหมดนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะมีการแย่งกันไปเปิดกล่องอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่หลังกำแพงนั่นแหละตอนนี้มันมันเขาเอาออกไปแล้วนะครับ น่าจะเอาออกไปประมาณปีหกสองนะทุกคน ปีนี้ปีหกสี่เอ้ย ปีนี้ปีหกเจ็ด ห้าปีแล้วเหรอ โอ้ว้าว <laughs> แสดงว่าแคนนี่เข้ามาห้าปีแล้วนะทุกคนนะ โอเค เก็บของเสร็จเรียบร้อยครับ เรามาตกปลากันดีกว่า จริงๆ ถ้าเราอยากรู้ว่าปลาในบ่อมีอะไรให้ลองดูในบ่อเลยนะครับ เห็นป่ะมันมีปลาแหวกว่ายอยู่ในน้ำอะ นั่นแหละคือปลาที่เราจะสามารถตกได้นะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วล่ะ มันไม่มีปลาสเตอร์เจียน แต่ว่าผมก็จะตกจนกว่าเบ็ด เบ็ดคันนี้จะพังอะนะ พังแล้วเราก็จะไปกันที่ ป่าหิมะสีเหลืองก่อนแล้วเราก็จะย้ายไปที่ป่าหิมะสีแดงนะครับ ตอนนี้ quest การปล้นการปล้นนี่คือยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่ากลับมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยเออ เปิดไปดูคอมเมนต์เขาบอกว่า พี่ลองเล่นโหมดหิมะให้ดูหน่อยสิ รู้สึกว่าทำไมมันหนาวไวกว่าปกติ เออก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อ๋อแล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพมานะ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จก็จะกินยาเลยครับ แล้วก็จะแวะตอบคอมเมนต์นิดนึงนะ แต่นั้นคอมเมนต์ไหนที่ผมยังไม่ได้ตอบเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่ตอบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปตอบในวันพรุ่งนี้แทนนะ ส่วนคนที่เป็นห่วงมาว่าเออพักผ่อนบ้างก็ได้ อ่า เดี๋ยวยังไงจะพักผ่อนแน่นอนครับ แต่ว่ายังไงเราต้องทำคลิปนะ อย่างน้อยๆ คลิปหนึ่งผมก็ยังได้ประมาณ สามถึงสิบ บาทอะ ต่อวันก็ ก็ยังดีนะครับ เราจะได้เอาไว้ใช้ในการ จ่ายเงินค่าเน็ตโทรศัพท์นะ รอบนี้เราได้มาเรียบร้อยนะครับ ก็บอกตรงๆว่าได้ประมาณ สี่พัน <laughs> ทีนี้พอได้มา สี่พัน แล้วก็แบ่งไป ในการจ่ายค่าเน็ตโทรศัพท์ แล้วก็ค่าเน็ต บ้านนะ พันกว่าบาทสำหรับเดือนนี้นะครับ และเดี๋ยวอีกที่เหลือก็จะเอาไว้ใช้ในการซื้อยา ยาก็ใช้ประมาณยาไอยาแพนิคกับยาภูมิแพ้นะครับ มันก็จะเหลือเศษอีกนิดหน่อย นั่นแหละ อย่างที่บอกครับว่าขอบคุณทุกคนมากเลยที่สนับสนุนช่องมานะ ผมก็ได้ใช้ประโยชน์ณจุดๆนี้นะครับ ส่วนรายได้หลักผมก็จะเอาไปให้ทางบ้านเขาใช้กันนั่นแหละ แล้วอ่าแล้วเราก็จะยังคงก้าวต่อไปนะครับ ในช่องนี้ จากที่ เอ่อ มีผู้ติดตาม สิบ คนตอนนี้ก็ สามพัน กว่าแล้วนะ เฮ้ย มัน มันพุ่งมาไวเหมือนกันนะครับ แต่เราก็จะพยายามเป็นคนคนเดิมนี่แหละนะ ที่ทำคลิปกันต่อไปนะ ก็ยังมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สามารถพิมพ์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้นะ หรือถ้าใครเป็นแบบ เอฟ ซี เก่าๆแล้วที่แบบนานๆจะแวะมาทีก็ทักทายกันได้นะครับ จริงๆก็ยังคิดถึงคนเก่าๆนะที่แบบทักทายกันสมัยแบบ มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนอะไรแบบนี้นั่งคุยกันชิวๆนะ ตอนนี้ก็จำได้อยู่นะ มีมือ อ่า มีหน้าใหม่มาเยอะเหมือนกันนะครับ ทักทายทุกคนด้วยนะสำหรับ สมาชิกใหม่ทุกคนที่กดติดตามช่องผมนะครับ ตอนนี้ตกปลาเรื่อยๆนะจนกว่าเบ็ดจะ อ่า เบ็ดจะพังนะครับ พอเบ็ดพังแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ป่าหิมะกันนะ ส่วนพรุ่งนี้จะทำอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้วางแผนเลย ทั้ง อ่า ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองนะครับ อ๋อ แล้วก็ที่ไปโรงพยาบาลมา ไม่ อ่า ไม่ใช่หมายถึงผมเป็นหรือป่วยอะไรนะ คือผมป่วยแบบนี้แหละ แต่ว่ากินยารักษาได้ตามปกติ แต่ที่ไปโรงพยาบาลมาเพราะว่าไปเยี่ยมญาติมานะครับ พอดีเขาฉุกเฉินเข้าโรงพยาบาลพอดี แต่ว่าตอนนี้ก็ อาการน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ โอเค ชุดที่มาที่ผมเตรียมมาก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่รองเท้ามานะครับ ซึ่งปกติชุดนี้เวลาผมมาไม่มีอาการหนาวนะ เดี๋ยวดูซิว่ารอบนี้จะเกิดอาการหนาวหรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่แบบไม่ได้เตรียมชุดมากลัวจะหนาวก็อย่าลืมนะ เตรียมไม้มาแล้วมันจะมีจุดแบบนี้ครับ ไฟมอดดับแล้ว ให้เราเตรียมไม้ธรรมดานะครับมาห้าท่อน แล้วก็ใส่เข้าไปก็จะเกิดไฟนะครับ เวลาเราหนาวเราเดินมาตรงนี้เราก็จะหายหนาวนะ เดี๋ยวผมขอ หากล่องก่อนละกันนะครับ ซึ่งปกติเวลาผมมาที่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้สู้กับซอมบี้นะ อ่า หรือสู้แค่จุดที่จำเป็นนะ เพราะว่าผมจะสู้ตรงจุดที่ ผมจะเปิดหีบเท่านั้นไง มันจะเปลืองอาวุธ เปลืองปืนครับ เพราะว่าซอมบี้ที่นี่มันฮิวเลือดได้เห็นปะ ต่อยปุ๊บมันฮิวเลือดเลย ตรงนี้มันใกล้ ผมกลัวว่ามันจะรู้ นั่นไงมันรู้ตัวจริงด้วย ต้องใช้ปืนนะครับ เพราะว่ามันต่อยแล้วมันเลือดมันฮิวเองได้ ซอมบี้พวกนี้นะครับ พอเลือดมันเหลือน้อยแล้วก็เอามีดฟันได้นะ เห็นปะ มันฮิวเลือดตัวเองได้ครับ ดังนั้นอาวุธโจมตีระยะใกล้ไม่เหมาะ ต้องใช้ปืนอย่างเดียว แล้วปืนมันก็จะเปลืองใช่ไหมล่ะ ดังนั้นที่นี่ผมเลยไม่แนะนำให้ใช้อาวุธระยะใกล้ในการโจมตีนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปสู้กับมันเลย เปลืองปืนนะ ไปสู้กับซอมบี้ธรรมดาที่เราใช้อาวุธระยะใกล้ในการโจมตีได้น่าจะดีกว่านะครับ แต่บางตัวแบบนี้มันไม่หิวเลือดไง ตัวที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเห็นไหม หนาวไหมยังไม่หนาวนะครับ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง หรือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่หนาวก็ได้นะ ต้องดูว่าเขาแก้บั๊กไปหรือยังนะครับ อันนี้เรา เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ น่าจะเกือบ หนึ่งถึงสอง นาทีได้ หรือ สาม นาทีได้นะครับ ขอเปิดอันนี้หน่อย อึะ ทำไม แต่อย่างว่านะ คือช่วงที่เกมมันอัปเดตเสร็จแล้วไปสักวันสองวันน่ะ เกมมันจะยังมีอาการที่แบบ ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะครับ นี่ไง เออ หนาวจริงด้วยเฮ้ย ที่ปกติไม่หนาวนะเนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ ผมใส่ชุดกันหนาวเกือบครบนะ ยกเว้นรองเท้าครับ แสดงว่าเขาแก้บั๊กไปแล้วแน่ๆเลยทุกคน บั๊กชุดครับ ที่จริงๆปกติเราใส่เสื้อตัวเดียวก็ได้นะ เสื้อหนังสุนัขจิ้งจอกอะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ขนาดผมใส่มาแบบ หมวกเสื้อแล้วก็กางเกงเลยนะ เฮ้ย หนาวแบบนี้ไม่ได้ มันลบทีละสิบครับ จะตายก่อนปะเนี่ย ถ้าสมมติใกล้ตายเดี๋ยวผมปัดจอทิ้งเลยแล้วกันนะ จะได้ ของอยู่ครบ อยู่พอดี <laughs> เกือบตุยเข้าไปหน่อยสิ เอ้า อ๋อ สถ- สถานะหนาวไม่หายนะครับ แสดงว่าเราต้อง ไปอีกแมปหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นรองเท้านี่ก่อนแล้วกันนะ โอเค เอ้า ยังหนาวอยู่ แสดงว่าสถานะหนาวยังติดอยู่ในในใจครับ ไม่ใช่ ต้องย้ายแมปไปแมปธรรมดาก่อน เพื่อให้สถานะหนาวหายไปครับ นี่เห็นปะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอฟาร์มที่แมปนี้ก่อนละกันนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปที่แมปหิมะเลยละกันนะ คลิปนี้ น่าจะทำได้ไม่ยาวนะครับ เพราะเสียงก็ไม่ค่อยจะไหวเหมือนกัน เดี๋ยวขอพักคืนหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะ ตอนนี้สถานะหนาวหายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปที่แมปหิมะอีกสักรอบแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่า ไปเต็มชุดแบบนี้แล้วยังหนาวอยู่เนี่ย แสดงว่ามันน่าจะ ตั้งค่าอะไรใหม่หรือเปล่านะ หลังจากอัปเดตเซิร์ฟ อ่า อัปเดต patch เกมนี้ไปนะ ไปลองดูครับ ว่าจะหนาวไหม ตอนนี้ผมใส่ชุดกันหนาวแบบเต็ม steam นะครับ ลองดูซิว่าเราเดิน สองสาม นาทีแบบครั้งที่แล้วเนี่ย แบบ map ที่แล้วเนี่ยเราจะหนาวไหมนะ แต่ผมเดาว่าไม่น่าจะหนาวแล้วล่ะจนกว่าชุดจะพัง แสดงว่าเราต้อง craft ชุดเตรียมไว้เยอะๆแล้วครับ เพราะว่า เนี่ยหลังจากที่อัปเดต patch นี้มาเนี่ย น่าจะมี map ใหม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มีมอนใหม่เกิดขึ้นด้วย รวมทั้งทรัพยากรใหม่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็พยายาม ไปจัดการ เขาเรียกว่าอะไรไปฟาร์ม หนังสุนัขจิ้งจอกกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอามา craft เป็นชุดกันหนาวนะ นี่เห็นไหมพอจุดไฟแล้วมันจะทำให้เราหายหนาวนะครับ แต่เมื่อกี้เราหนาวไงเราก็เลยไม่ได้จุดไว้ก่อน แต่ว่ามันจะอยู่ได้สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะมอดไปเช่นเคย ก็ ถ้าใครจะมาก็ผมเน้นอย่างนี้ดีกว่านะ ไม่ต้องมาเน้น อ่า ไม่ต้องมาแล้วสู้กับซอมบี้ครับ ให้เน้นเก็บของแล้วก็กลับบ้านพอ พยายามย่องแล้วก็เดินหนีมันครับ ซึ่ง อ่า ซอมบี้ตัวอ้วนที่นี่นะ มันจะพยายามเดินลาดตระเวนรอบๆแมปอะ เราก็พยายามเดินให้ห่างมันไว้นะครับ ไม่ต้องวิ่งนะ ให้แบบย่องอย่างเดียวพอ อื้อหือ ค้างแบบนี้เลยเหรอ น่าจะเป็นที่เครื่องผมด้วยมั้ง หรือเป็นที่เน็ต หรือเป็นที่ระบบ มันเป็นได้หมดนะครับ สาเหตุมันเป็นได้หมดเลย เฮ้ย มายังไงวะสองตัวนี้ แสดงว่ามีคนวิ่งผ่านครับไอ้สองตัวนี้เลยวิ่งมาหาผมเนี่ยใช่ไหม ต้องใช้ปืนนะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ใช้ปืนแล้วไง ของไม่คุ้มเลยอะ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือซะว่าวันนี้เรามาทำคลิปให้ทดสอบไปดูแล้วกันว่า เขาน่าจะแก้บั๊กชุดไปเรียบร้อยแล้วนะ ชุดกันหนาวเนี่ย ก็คือต้องให้เราใส่เต็มมาหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเขาอาจจะให้เราใส่ เสื้อกางเกงรองเท้า แต่ว่าหมวกไม่จำเป็นก็ได้มั้ง เดี๋ยวไว้มีเวลาจะมาลองให้ดูนะครับ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะได้ประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่ากว่าจะตัดต่อกว่าจะอัพนะครับ น่าจะใช้เวลานานนะ เผื่อใครรอคลิปนี้นะครับ ก็ผมทำให้แล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกัน จะให้ช่วยกันอะไรอะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ให้กดไลค์เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าไลค์ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมมัวแต่สนใจเรื่องไลค์เกินไปไง จริงๆแค่ทุกคนแวะมาดูก็ดีใจมากแล้วไง เอาเป็นว่า กดส่งสติกเกอร์แล้วกัน <laughs> ในคอมเมนต์ หรือยังไงก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกดีกว่าทุกคนแค่แวะมาดูผมก็ดีใจมากแล้ว นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรก็ลองพิมพ์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์มานะครับ แล้วเดี๋ยว เร็วๆนี้ก็จะให้ พิมพ์คำถามกันมาเกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ นะครับ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมก็ได้นะ ก็จะเลือกมาตอบคำถามกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ขอไปพักก่อน เสียงไม่ไหวแล้วจริงๆนะวันนี้ เดี๋ยวกินยาแล้วก็จะเข้าพักแล้วครับ ก็ เสียงเซ็กซี่ขึ้นเยอะหลังจากที่ป่วยมา เสียงแมนขึ้นด้วยนะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ก่อนจะจบคลิปไปก็ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามมานะ ตอนนี้ก็ มันมันพุ่งไวจนผมรู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ กับ สาม พัน กว่าคนแล้วตอนนี้นะ ใกล้จะ สี่พัน แล้วอ่ะ มันไปไวแบบผมตกใจจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมาจากการติดตามเกมไหนก็ตามนะ แล้วก็เราก็จะพยายามพัฒนาเกม พัฒนาการเล่นแล้วก็พัฒนาการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ก่อนจะจบคลิปผมขอตีตัวนี้ก่อนได้ไหมไอ้ซอมบี้ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวผมวิ่งออกนอกแมปเลยนะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอไปจิบชา เอ้ย ขอไปจิบน้ำขิงก่อนนอนก่อนแล้วกันนะ โอเค ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย
อย่าทำอย่างนี้กับใครถ้าเธอไม่รักเขา เวลาเธอเหงาเธอก็กลับมาหาฉัน เพราะตอนฉันเหงาเธอดันอยู่กับเขาซะงั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้หรือฉันไม่สำคัญโอเคงั้นฉันควรไปจากตรงนี้สักที